สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ Pick a Cactus วันนี้นะ เรามีต้นกระบองเพชรไหมพรมด้านหน้าให้เลือก สาม ต้นค่ะ ต้นที่ หนึ่ง ต้นที่ สอง ต้นที่ สาม นะ เราคุยกันไปแล้วก็เลือกกระบองเพชรที่ดึงดูดสายตาคุณไปเนาะ หัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอีกละ เราอยากจะเหมือนเอาไพ่ tarot เนี่ยมาทำให้ให้หลายๆคนได้เห็นเนอะว่าแทนที่จะมีการแค่ทำนายทายทักถึงอนาคตอะไรแบบเนี้ย จริงๆอะไพ่ tarot สามารถมาพูดถึงตัวเองได้ เอามารู้จักตัวเองมากขึ้น มาเรียนรู้การเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ หัวข้อวันนี้ก็เลยอยากจะทำในเรื่องเกี่ยวกับพรสวรรค์ค่ะ เปิ้ลชอบหัวข้อแนวแนวนี้มากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครๆจะชอบเหมือนเปิ้ลหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะว่าชอบหัวข้อที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นแบบนี้ไหมเนาะ จะได้มาทำให้ให้อีกบ่อยๆ อะไรแบบนี้เนาะ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องพรสวรรค์ หมายความว่าเรามาดูซิว่าเราอ่ะมีพรสวรรค์อะไรที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้แต่อาจจะยังใช้ได้ไม่เต็มที่ก็ได้บางคนเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบรู้ตังหงิดตังหงิดแหละว่าเราน่าจะมีพรสวรรค์ด้านนี้แต่ว่าไม่มั่นใจเนาะก็เลยไม่ได้ดึงศักยภาพออกมาใช้อย่างเต็มที่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าโอเคมันใกล้เคียงกับที่คุณคิดหรือว่ามันตอบโจทย์คุณเผื่อว่าคุณจะมีไอเดียมีแนวทางในการเอาพรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ยไปทำให้มันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตเนี่ยก็จะดีมากเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีพรสวรรค์นะแต่เราไม่พยายามดึงออกมาเลยก็ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้ใช้งานเนาะจริงๆพรสวรรค์นะมันถามว่ามันดีกว่าพรแสวงไหมมันก็ดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าคุณอาจจะไม่ต้องพยายามเยอะเนาะมันเหมือนมันติดตัวคุณมาอยู่แล้วคุณมี skill เรื่องนี้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณฝึกนิดฝึกหน่อยคุณก็จะสามารถเอามาใช้แบบได้เก่งแต่ในขณะที่ถ้าเราไม่มีพรสวรรค์อะเราจะกังวลมากไหมมันก็ต้องบอกว่าเออขอให้เรามีพรแสวงเหอะยังไงคุณก็สามารถทำได้ถ้าเกิดคุณมีพรสวรรค์แล้วคุณไม่ใช้อ่ะหรือคุณไม่พยายามใช้มันอ่ะมันก็ไม่ก่อเกิดในขณะที่ถ้าคุณไม่มีพรสวรรค์เนาะแต่ว่าเรามีพรแสวงเราพยายามฝึกฝนนู่นนี่นั่นยังไงมันก็เห็นผลค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็ฝึกด้วยอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ดึงพรสวรรค์ที่คุณมีออกมาใช้สูงสุดบางคนเรายังไม่ได้ใช้พรสวรรค์ของเราในการไปทำมาหากินเนาะช่วงนี้เหมือนเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีถ้าเราสามารถเอาพรสวรรค์ที่เรามีไปปรับใช้กับการทำงานได้หรือว่าหาเงินได้อะไรเงี้ยก็น่าจะดีถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเรามาเลือกต้นกระบองเพชรกันค่ะข้างหน้าสามต้นอย่างที่บอกเนอะเลือกต้นที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะแล้วเราไปดูกันว่าคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องอะไร มาค่ะสำหรับคนที่เลือกน้องกระบองเพชรต้นที่หนึ่งต้นนี้นะคะ น้องดอกสีม่วง เรามาดูกันว่าพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวคุณอะมีอะไรบ้างเนอะไพ่ tarot ที่ขึ้นมานะคะ มี King ถือไม้ค่ะ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะ The Hermit ค่ะ แล้วก็ Page of Cups นะ หรือเด็กถือถ้วย ก็ต้องบอกเลยใบแรกเป็น King ถือไม้นะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนมีไฟสูงมากเลย เป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์ มีไฟในการทำงาน เป็นพวกบ้าพลังเนอะ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณจะโดดเด่นในเรื่องความคิดสร้างสรรค์แน่นอน แล้วคุณมี energy เยอะค่ะ แปลว่านะ คุณเป็นคนแบบ active มากๆนึกว่าเป็นพวก hyperactive แบบนี้ก็ได้ สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับผู้คนเนอะเป็นคนแบบบ้างานอะดูแบบเนี้ย ถ้าเป็น King ถือไม้นะ เป็นพวกแบบทรงพลัง เป็นพวกที่แบบชอบทำงาน เป็นพวกแบบบ้าพลังมากๆเนอะเพราะฉะนั้นคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมีพลัง energy ในการทำงานแบบไม่ตก ไม่หยุดไม่หย่อนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณสู้งานมากเลย ค่อนข้างดี แถมมามี Queen ถือเหรียญกับ King ถือเหรียญติดกันอีกนะ เหรียญเหรียญสองอันเลยนะ แปลว่าคุณเป็นคนที่ใฝ่หาการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมาก แปลว่าคุณจะมีความมั่นคง แปลว่าพรสวรรค์ที่คุณมีคือหนึ่งคุณเป็นคนที่มีหัวธุรกิจนะ มีทั้ง King ถือไม้และมีทั้ง Queen กับ King ถือเหรียญเปิ้ลบอกเลยว่าคุณเป็นคนมีหัวการค้า หัวธุรกิจ เหมือนเหมือนมีความคิดในการที่จะหาเงินตลอดเวลาว่า เอ้ย เป็นคนหาเงินเก่งอะต้องบอกแบบนี้ สามารถหาช่องทางในการหาเงินได้เก่ง นี่คือพรสวรรค์ของคุณเลยนะ แล้วก็ตามหาความมั่นคง หมายความว่าคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากมีความมั่นคง จิตใจคุณด้วยนะ นอกจากเรื่องการเงินนะ ในภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ต้องการความมั่นคงในเรื่องการเงินถูกไหมเป็นคนที่มีหัวการค้าหัวธุรกิจสรรหา ความคิดสร้างสรรค์ในการหาเงินหลากหลายช่องทางก็ได้นะ อาจจะไม่ได้มาจากการเงินไม่ได้มาจากการงานที่เป็นงานประจำอย่างเดียว แต่คุณจะเหมือนสามารถมีช่องทางในการทำเงินอื่นๆได้หาเงินเก่งว่างั้นเถอะ แต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะพรสวรรค์ของคุณก็เลยเหมือนเรารู้ใช่ไหมว่าเราใช้เงินเก่ง เราก็เลยหาเงินเก่งด้วย อีกอันนึงคือคุณอาจจะเป็นคนที่พรสวรรค์ของคุณคือเป็นคนรสนิยมดีอะแปลว่าคุณจะรู้ว่าอะไรคือของที่ดีอะไรคือของที่ไม่ดีอะไรที่เป็นของแบบที่แบบมีคุณภาพอะไรแบบนี้เนอะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนเหมือนแบบ เข้าสังคมเป็นอะเป็นคนเข้าสังคมเป็นเป็นคนที่รู้ว่าของดีเป็นยังไงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนรสนิยมดีเข้าสังคมเก่งอะแล้วก็ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมมีหัวธุรกิจการค้าค่อนข้างดีแถมมี The Hermit ขึ้นมาอีกนะแปลว่าคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ค่ะแปลว่าคุณอะต้องการความมั่นคงในชีวิตแหละคุณต้องการต่อยอดคุณต้องเป็นค่อนข้างอยากจะเป็น on the top เนอะเพราะสามใบบนอะเป็น King กับ Queen หมดเลยคุณอยากจะเป็น top ของชีวิตเนอะแปลว่าคุณเป็นคนมีความทะเยอทะยาน อยากก้าวหน้าอะไรแบบนี้เนอะแล้วคุณก็เลยใฝ่รู้ค่ะคุณเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ไม่หยุดนิ่งนะ Hermit อ่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคคุณเป็นคนที่ชอบหาอะไรที่เราแบบสนใจเนอะแล้วใฝ่รู้แล้วก็ศึกษามันค่อนข้างจะมีความไปให้สุด Hermit เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหมดหมกมุ่นเลยนะ หมายความว่าถ้าคุณชอบอะไรหรืออยากจะศึกษาอะไรอ่ะ คุณจะไปเต็มที่ แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้ค่ะ หมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาสอนอะไรเยอะนะ คุณอาจจะชอบแบบอ่านหนังสือเอง เข้าใจเอง หรือว่าอาจจะเรียนแป๊บเดียวแล้ว get แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองค่ะ เป็นคนที่รู้จักตัวเองดีด้วยนะ พรสวรรค์ของคุณอันนึงเลย เป็นคิดว่าคุณอะรู้จักตัวตนของตัวเองดี เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวชอบอยู่กับตัวเองชอบนั่งสมาธิชอบเหมือนแบบฝึกฝึกจิตอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งการที่คุณฝึกจิตมากๆอ่ะมันจะทำให้คุณมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ มีความมีสติเนาะในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงได้นะ แล้วสร้างความเหมือนแบบ คือถามว่าในทางโลกอ่ะคุณก็มีความสามารถในการที่จะเหมือนปะติดปะต่อกับชาวบ้านชาวช่องปะติดสื่อสารกับคนนู้นคนนี้ทำงานไฟแรงอะไรแบบนี้ได้เนาะในขณะเดียวกันคุณก็เข้าใจโลกสมถะด้วยนึกออกปะคือมันเหมือนคุณอ่ะมีความเข้าใจทั้งทั้งในเรื่องทางวัตถุแล้วก็เรื่องทางเหมือนทางจิตด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะ balance ได้ดีเลยแปลว่าคุณจะมีความเหมือนแบบบางคนก็อาจจะเหมือนแบบใช้ชีวิตปกติเหมือนเป็นคนเหมือนเขาเลยนะสุดโต่งเหมือนกันเนาะใช้ชีวิตก็ใช้เต็มที่พอถึงเวลาปุ๊บเราอาจจะเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนชอบเที่ยวชอบสังคมแต่ว่าเราก็นั่งสมาธิด้วยเข้าวัดเข้าวาด้วยชอบศึกษาหาความรู้มีเวลาอยู่กับตัวเองด้วยอะไรแบบนี้เนาะเป็นคนใฝ่รู้ค่ะแปลว่าคุณจะมีการศึกษาสูงนะถ้าใครตอนนี้อาจจะยังเหมือนแบบเราไม่ได้เรียนหนังสือสูงนู่นนี่นั่นคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเรียนหนังสือสูงกว่านี้ได้นะคะถ้าคุณมีเวลาหรือว่างพอหรือมีกำลังทรัพย์ใดๆนะคุณจะสามารถเรียนได้ถ้าคุณอยากเรียนนะบางคนอาจจะไม่ได้เรียนต่อไปถึงขั้นปริญญานู่นนี่นั่นอะไรมากมายก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะไป take course อะไรที่คุณสนใจหรือบางคนก็อ่านหนังสือเองเนาะศึกษาในเรื่องที่เราสนใจในเชิงวิชาการนะคุณทำได้อยู่แล้วหรือบางคนค่ะถ้าไม่ได้พูดในเชิงวิชาการนะคุณอาจจะมาในเชิงศาสนาหรือจิตวิญญาณเลยก็ได้มาเรียนรู้ปรัชญามามาเหมือนศึกษาทางด้านจิตนั่งสมาธิอะไรแบบเนี้ยคุณจะทำได้ดีนะบางคนหันหน้าหันหน้าหาพระธรรมเลยก็มีนะเพราะเพราะว่าคุณอ่ะดูเป็นคนเหมือนแบบสองด้านแบบสุดโต่งเนอะคือทางโลกคุณก็ได้ทางธรรมก็ได้แล้วถ้าเกิดคุณหันมาทางธรรมเลยคุณก็อาจจะไปสุดเหมือนกันนึกออกมาเป็นแบบ top ของด้านด้านด้านของทางการฝึกจิตเลยเหมือนกันอืมเปิ้ลคิดว่าถ้าใครที่ไม่ได้นั่งสมาธิหรือว่ายังไม่เคยแบบศึกษาในเรื่องธรรมะหรือเรื่องศาสนานะเปิ้ลคิดว่าคุณทำได้นะถ้าคุณสนใจนะด้านเนี้ยคุณก็ค่อนข้างจะไปได้ดีเหมือนกันอืมค่อนข้างมีทิศทางที่ดีเลยมีไพ่เด็กถือถ้วยด้วยแปลว่าพรสวรรค์ของคุณนะคือเรื่องคำพูดเหมือนกันนะคุณจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคุณจะพูดจาดีผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วลูกน้องบริวารก็ค่อนข้างจะรักคุณด้วยเออนี่คือสิ่งที่ดีนะแปลว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าค่ะลูกน้องบริวารก็ค่อนข้างจะตามทำตามคุณอะเหมือนเชื่อฟังไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยอะไรแบบนี้ก็ถามว่าเป็นพรสวรรค์ไหมก็ใช่นะเพราะคุณอาจจะสามารถใช้คนเป็นสามารถรู้ว่าลูกน้องจะจงรักภักดีคุณมีวิธีซื้อใจลูกน้องยังไงอะไรเงี้ยทำให้ลูกน้องมีความเหมือนแบบ Royalty กับคุณเนาะ มีความเหมือนแบบเออซื่อสัตย์มั่นคงเชื่อฟังอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างมากเลย คุณอาจจะดูเป็นคนทรงภูมิก็ได้ เหมือนเป็นคนมีความรู้ เป็นคนที่แบบ เหมือนรู้จริงอะไรแบบเนี้ย เออทำให้คนที่เข้ามารู้จักคุณอ่ะจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างน่าเชื่อถือ อืม แบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีความสมถะด้วยนะ คือมันมีทั้งความแบบอย่างที่บอกเนาะ วัตถุด้วยสมถะด้วย เป็นคนที่แบบสองขั้วอย่างสุดๆจริงๆนะ ต่อมาเปิ้ลเปิดไพ่ Oracle ให้ค่ะ เป็นไพ่ Life Purpose เนอะว่า ว่า อ่า เขาเรียกนะ พรสวรรค์ของคุณเนอะ ที่คุณมีเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Animals หลายๆท่านอาจจะเป็นคนที่สามารถแบบรักสัตว์ก็ได้เนอะ ชอบเลี้ยงสัตว์ แล้วคุณอาจจะมีพรสวรรค์ในการฝึกสัตว์ก็ได้นะ หมายความว่าฝึกให้เขาแบบเหมือน เหมือนเราฝึกแบบพวกสุนัขแมวอะไรอย่างงี้เนอะ เออ คุณมีความเหมือนเข้าใจสัตว์ มีความสามารถพูดคุยกับแบบสื่อสารกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยได้ดีก็ได้นะ เออ ลองดูนะว่าคุณมาคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า แบบรักสัตว์ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้เนอะ เออ สามารถทำได้นะคะ แปลว่าคุณมีความชำนาญในด้านนี้เหมือนกัน อันที่สอง healer ค่ะ เป็นคนที่แบบดูแลช่วยเหลือคนอื่นเห็นไหมในรูปเป็นรูปแบบเหมือนเหมือนแพทย์เนอะ แต่ถามจริงๆคือเป็นในทาง spiritual ได้ ถึงบอกว่าเนี่ยคุณเหมือนเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจเนี่ย มันมีไพ่ hermit เนอะ คือคุณอะสามารถเข้าทางธรรมได้แบบสุดๆเหมือนกันเนอะ ในขณะเดียวกันคุณเป็นคนมีความรู้ในเชิงทางโลกด้วยวิชาการด้วยอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะมีวิธีพูด เราไม่ได้เป็นคนเหมือนแบบ เท่าที่ดูจากไพ่อะ คือคุณไม่ได้เป็นคนพูดเหมือนแบบ พูดแบบพูดเพ้อเจ้อหรือว่าพูดแบบพูดลิงหลับนึกออกมา แต่เป็นคนที่แบบพอพูดทีนึงแล้วดูน่าเชื่อถือ เป็นคนไม่ได้พูดมาก เป็นคนพูดแล้วเหมือนดูดูแบบใช่อะ ดูดูน่าจะใช่ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ มีใครมาพูดคุยกับคุณ คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดี เออ The The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการเป็นผู้ฟังที่ดีเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนผู้รู้ผู้ฟัง คุณก็จะสามารถรับฟังปัญหาของคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาแก้ไขได้ตรงจุดอะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นของขวัญของคุณค่ะที่คุณได้มานะ คือเป็นการเป็นนักบำบัดค่ะ เหมือนช่วยเหลือผู้คน บางคนทำงานการแพทย์ก็ได้นะ คุณก็จะได้ช่วยเหลือผู้คน อา อาจจะเป็นทางใจหรือว่าทางกายก็ได้ ถ้าทางใจก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีคอยช่วยเหลือ อ่า รับฟังคนอื่นเนาะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แบบเนี้ยก็ได้ค่ะ ในเชิงทางกายคุณอาจจะเป็นแพทย์พยาบาลแบบนี้ก็ได้ที่ทำหน้าที่ในการรักษาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเนาะ อีกใบหนึ่งค่ะ Energy Healing เนี่ยมันเป็น Healer สองใบเลยเนาะ เป็นการ Healing มา confirm ค่ะว่าคุณมีพลังของการ heal คนอื่นได้ดีจริงๆเนาะ เปิ้ลคิดว่าคุณสามารถเป็นที่ที่ปรึกษาที่ดีได้นะ แปลว่าถ้าเกิดคุณทำงานในองค์กรใหญ่ คุณอาจจะแบบก้าวหน้าไปจนถึงขั้นแบบเป็นที่ปรึกษา เป็นคนตัดสินใจอะไรแบบนี้ ลูกน้องบริวารถึงรักคุณไง เพราะว่าเวลามาปรึกษาอะไรคุณ คุณสามารถหาทางออกแก้ปัญหาได้ เพราะคุณเป็นคนมีความรู้ เป็นคนเข้าอกเข้าใจอะไรแบบนี้เนาะ ค่อนข้างดีมากเลย ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวนะ ให้คุณแสดงศักยภาพนี้ออกมาค่ะ บางคนเราไม่มั่นใจนะว่า ฉันจะเป็นหัวหน้าที่ดีได้หรอ ฉันจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้หรอ คุณทำได้ ขอให้คุณมั่นใจเนาะ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาในทางธรรมเนาะ เรียนธรรมะเพิ่มเติมนั่งสมาธิยินดีด้วยเลย เป็นคิดว่าคุณทำได้ดี ใครอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้คุณชอบอะไรหรือสนใจในเรื่องอะไร ทำให้สุดค่ะ คุณสามารถทำได้เนอะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับพรสวรรค์สำหรับคนที่เลือกน้องกระบองเพชรต้นนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะมาต่อกันที่น้องกระบองเพชรต้นที่สองค่ะ ต้นนี้นะคะ น้องดอกสีแดง อ่ะ เรามาดูกันว่าคนที่เลือกต้นนี้เนอะ คุณมีพรสวรรค์อะไรที่เก็บซ่อนอยู่ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ เรามาดูกันเริ่มต้นกันที่ไพ่ tarot ค่ะ ไพ่ใบแรกนะ คิงถือถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะ เจ็ดไม้ค่ะ ควีนถือไม้ แล้วก็สิบถ้วย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าดูจากไพ่นะ มันมีทั้งคิงถ้วยแล้วก็สิบถ้วยนะ แปลว่าคุณเป็นคนที่ดูอบอุ่น ดูเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้คน ไม่ว่าข้างนอก character คุณจะเป็นยังไงนะ บางคนอาจจะดูแบบหน้าโหดหน้าดุหรือใดๆก็ตามนะ แต่จริงๆแล้วคุณมี inner ของการที่แบบเข้าอกเข้าใจผู้คนอะ เพราะเป็นไพ่ถ้วยเนอะ เป็นคนที่มี sense นะ มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็โรแมนติก เนี่ย เพราะมันเป็นไพ่แบบค่อนข้างจะจะเป็น energy ของน้ำเยอะเหมือนกันเนาะ เท่าที่เปิ้ลเห็นนะ เหมือนแบบรักครอบครัวอะ พรสวรรค์ของคุณคือคุณจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว คุณจะมีความเข้าอกเข้าใจผู้คน ใครที่มาอยู่รอบตัวคุณอะ คุณมีความอบอุ่นเหมือนรักทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะ ใครมาอยู่กับคุณก็จะรู้สึกเหมือนแบบเออปลอดภัยอบอุ่นไว้ใจได้อะไรแบบนี้เนอะ และคุณก็มักจะมีโชคดีๆเข้ามาด้วยค่ะนะ มันมีไพ่เด็กถือเหรียญนะ แปลว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่รักความมั่นคง ทำอะไรก็เหมือนแบบค่อยๆสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอย่างช้าๆ เป็นคนที่ทำอะไรแบบมีความแน่วแน่อะ มีความแน่วแน่มั่นคง เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำอะไรรูทีนนิดนึงเนอะ ไม่ได้เป็นคนหวือหวาอะไรมากมาย เป็นคนที่แบบทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เพราะว่าเราตามหาความมั่นคงแล้วค่อยๆสร้าง เปิ้ลคิดว่าคนที่เลือกน้องกระบองเพชรตัวเนี้ย คุณแบบเหมือนจะสร้างทุกอย่างด้วยตัวคุณเองนะ เหมือนแบบค่อยๆก่อร่างสร้าง เพราะมันเป็นเด็กเนาะ เด็กถือเหรียญแปลว่าคุณค่อยๆสร้างรากฐานความมั่นคงด้วยตัวคุณเอง คุณไม่ได้เหมือนแบบไป ไปเขาเลยนะ ไปง้อเงินพ่อเงินแม่ ถึงแม้ว่าโอเค บางคนอาจจะเป็นคนมีฐานะเนอะ พ่อแม่มีตังค์ คุณก็จะสร้างฐานะด้วยตัวคุณเองนะ มีไพ่เจ็ดไม้ด้วย เป็นคนที่แบบสู้อะ เป็นนักสู้อะ คุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆอะ นี่คือพรสวรรค์ของคุณ แปลว่าถ้าคุณล้มคุณก็จะลุกขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ว่าคุณจะท้อนะ คุณอาจจะแบบเออพักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวคุณก็แบบฮึบ แล้วก็แบบขึ้นมาใหม่ได้เนอะ เพราะไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ของการที่มีคู่แข่ง มีการแต่งแข่งขันตลอดเวลา ซึ่งคุณสามารถทำได้ไหม คุณก็สามารถทำได้ดีด้วยนะ เพราะมีควีนไม้ แล้วก็มีทั้งเจ็ดไม้ถูกไหม มีเจ็ดไม้ก็ตามแต่คุณมีควีนไม้ คือคุณก็เป็นสายไฟเหมือนกัน คุณเป็นคนที่แบบมีความไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำ มีความแบบเหมือนบ้างานพอสมควรเนอะ เออ มีความเหมือนแบบ เออ ชอบทำงาน เป็นคนแบบมุ่งมั่นในการทำงาน ชอบลงมือทำ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่หยุดนิ่งแหละ คุณจะเป็นคนค่อยๆสร้างรากฐานหรือสร้างตัวเองขึ้นมาเนอะ ถ้าถามว่าพรสวรรค์จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เปิ้ลคิดว่า โอเค อันแรกเลย คุณเป็นคน ก่อร่างสร้างตัวคุณมีความอดทนสูง พรสวรรค์ของคุณคือคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น อดทน ต่อสู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามา คุณก็เหมือนล้มอย่างที่เปิ้ลบอก ถึงจะล้มคุณก็จะลุกขึ้นมาใหม่ ถึงคุณจะท้อคุณพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีพลังงานการบวกค่ะ หมายความว่ามีพลังงานของ <laughs> ไม่ใช่ไปบวกกับคนอื่นนะ พลังงานบวกบวกคือใครเข้ามาอยู่กับคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเข้าอกเข้าใจ คุณมีความอบอุ่น คุณเหมือนดูเป็นคนในครอบครัว คุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ดูเหมือนแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่อยากจะแบบเข้ามาอยู่ใกล้แล้วแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีเลยเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะ นอกจากตัวคุณเองที่ดูเป็นคนมีความอบอุ่นแล้วเปิ้ลคิดว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยเพราะมีคิงถือถ้วยใช่ไหมควีนถือไม้เปิ้ลคิดว่าคุณจะเหมือนแบบถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะก็จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูคุณนะ ครอบครัวช่วยเหลือดูแลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผู้ใหญ่นอกจากครอบครัวด้วยนะทำงานไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้ลก็คิดว่าผู้ใหญ่เอ็นดูอืมค่อนข้างมีทิศทางที่ดีเพราะคุณอาจจะเป็นคนขยันตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ผู้ใหญ่ก็เลยเอ็นดูคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครทำงานอยู่ค่ะ พรสวรรค์ที่คุณมีนะ ผู้ใหญ่เอ็นดู คุณมีความพยายามอดทน อดกลั้น มีความที่ดูน่าเชื่อถือเนอะเพราะฉะนั้นค่อนข้างดีเลย ต่อมาเรามาเปิดไพ่ Life Purpose ค่ะ เรามาดูกันว่า Life Purpose อยากจะบอกอะไรอีกเนอะว่าคุณน่ะมีพรสวรรค์ในเรื่องอะไรอีกสามใบค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะ Builder นี่ไง คุณเป็นผู้สร้างจริงๆ เหมือนที่เพื่อนบอกอะเด็กถือเหรียญคือคุณอะจะเป็นคนสร้างรากฐานของคุณเอง คุณอยากจะมีสมบัติ คุณอยากจะมีเงิน คุณคุณทำด้วยมือคุณเองอะคุณไม่ได้เหมือนแบบงอมืองอเท้าหรือรอโชคลาภหรือว่าแบบหวังแบบลาภลอย หรือว่าเหมือนแบบรอรับมรดกตกทอด เปิ้ลคิดว่าคุณจะเป็นผู้สร้างเนอะแล้วถามว่าคุณทำได้ไหมเปิ้ลคิดว่าคุณทำได้ด้วย หมายความว่าคุณจะค่อยๆทำด้วยตัวคุณเองอย่างมั่นคงเนอะถึงแม้บางคนอาจจะแบบตอนนี้ยังไม่มีเลย มันอาจจะช้าหน่อย แต่เปิ้ลคิดว่ามันจะมั่นคงได้ในอนาคต คือ พอมันช้าใช่ไหม มันจะมีความมั่นคงค่ะ เหมือน เหมือนเราค่อยๆตอกเสาเข็ม ค่อยๆสร้างบ้าน ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเนอะ จนคุณมีนะ และ Builder นอกจากในเรื่องการเงินนะ เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะมีพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะ ผลงานอะไรเงี้ย ที่มันจะแบบอยู่ยั่งยืนยงบนโลกนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นว่า โอเค คุณอาจจะเป็นคนสร้าง สร้างครอบครัวให้มีความอบอุ่น คุณเป็นนักสร้างที่ดีค่ะ ด้วยความว่าคุณมี inner ของความเข้าอกเข้าใจใช่ไหม คุณสามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้นะ ต้องบอกแบบนี้เลย คุณอาจจะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวได้ด้วยตัวคุณเองเนาะ แล้วก็อาจจะเหมือนอะอยากจะสร้างบ้านคุณก็ทำได้ คุณอยากจะมีทรัพย์สมบัติของตัวเองคุณสามารถทำได้เนาะ บางคนอาจจะเหมือนทำผลงานอะถ้าคุณเป็นศิลปินคุณก็อาจจะเหมือนแบบ เขียนบทเพลงนู่นนี่นั่นออกมา แล้วก็เหมือนแบบคลาสสิกอยู่คู่โลกอะไรแบบนี้ก็ได้เนอะ หรือว่าคุณอาจจะสร้างสรรค์อะไรที่เป็นผลงานของคุณเนอะ แล้วมันจะแบบประจักษ์ในสายตา แล้วก็อยู่แบบ อยู่เป็นผลงานอะให้คุณได้แบบ เหมือนเป็นผลงานที่ทำให้คนอื่นเขาได้มาใช้เป็นไอดอลของคนอื่นแบบนี้ก็ได้นะ เป็นผู้สร้างนะ อืม คุณอาจจะเป็นคนราศีพฤษภก็ได้นะ Builder อะคือคนสร้างใช่ไหม ก็คือราศีพฤษภนะ อืม พรสวรรค์อันต่อมา Crystals ค่ะ แปลว่าคุณมี คุณสามารถ connect กับคริสตัลได้เนอะ หลายๆคนอะคุณอาจจะ บางคนชอบมาดูไพ่ชอบมาดูดวงงี้ใช่ไหมก็จะสะสมพวกหินด้วยเออคริสตัลอะไรแบบเนี้ยไพ่บอกว่าคุณสามารถ connect กับคริสตัลได้ด้วยนะในเชิง healing นะแปลว่าถ้าเกิดคุณมีหินเนาะคุณจะสามารถติดต่อสื่อสารกับคริสตัลต่างๆได้ดีคุณอาจจะเหมือนลองไปศึกษาค่ะในเรื่องเกี่ยวกับคริสตัลก็ได้นะหรือเรื่องจักระอืมคุณอาจจะสามารถสื่อสารกับคริสตัลแล้วมาเยียวยาตัวคุณเองหรือเยียวยาผู้อื่นได้ดีด้วยนะแปลว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยเออเดี๋ยวเปิ้ลจะไปลองเรื่องคริสตัลเหมือนกันเพราะว่าเปิ้ลก็เลือกต้นนี้เหมือนกันเนาะอ่ะเราลองดูนะอันนี้อาจจะเป็นพรสวรรค์ที่คุณเก็บซ่อนอยู่แล้วคุณไม่รู้บางคนหลายๆคนเออฉันก็ชอบหินนะฉันก็ซื้อมาเยอะแยะเลยแต่ว่าฉันยังไม่ได้เหมือนแบบจริงจังกับมันอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าคุณมีอยู่นะคุณแค่เอามาอยู่ใกล้ๆตัวคุณอะเปิ้ลคิดว่าคุณจะ connect กับมันได้นะอันนี้อาจจะเป็นพรสวรรค์สำคัญของคุณก็ได้นะเอ่อเวลามีหินแล้วคุณอาจจะเยียวยาตัวเองเยียวยาผู้คนรอบข้างแบบนี้ด้วยหินหรือคริสตัลได้ด้วยนะคะต่อมาใบสุดท้าย writer ค่ะ คุณมีพรสวรรค์ในเรื่องการเขียนด้วยอะบางคนอาจจะไม่รู้หลายๆคนอาจจะเป็นนักเขียนเป็นบก.เป็นแบบเขียนหนังสืออะไรแบบนี้เนาะซึ่งแถวเขาเรียกสมัยนี้เนาะเราอาจจะไม่ได้เขียนหนังสือเล่มๆถูกไหมแต่อาจจะเป็นออนไลน์แล้วค่ะอาจจะเป็นเขียนแบบเขียนคอลัมน์ เขียนบทนิยายบทความคุณอาจจะมีพรสวรรค์ในการเรียบเรียงคำพูดเออเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะแบบสามารถเขียนหนังสือเขียนอะไรออกมาได้ดีเนาะเนี่ยการ builder ของคุณอะอย่างที่เปิ้ลบอกตอนแรกอะคุณอาจจะสร้างสรรค์ผลงานทิ้งไว้เนาะมันอาจจะเป็นหนังสืออาจจะเป็นบทความอาจจะเป็นสื่อการเรียนการ การเรียนการสอนอ่ะหรืออาจจะเป็นบทเพลงบทกวีอะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือเขียนเพลงอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะว่าคุณมีพรสวรรค์ในด้านไหนนะแปลว่าคุณเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะคุณสามารถ connect กับคริสตัลได้แล้วก็คุณเป็นนักเขียนที่ดีหลายๆคนเราอาจจะเหมือนแบบเออไม่รู้ตัวเนอะอาจจะเป็นคนชอบศึกษาชอบอ่านนู่นนี่นั่นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเขียนหรือบางคนอาจจะเขียนแล้วก็ได้นะลองดูค่ะแล้วมาบอกกันด้วยเนอะว่าตรงกับตัวคุณไหมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงกระบองเพชรต้นที่สามค่ะต้นนี้นะคะน้องดอกสีเหลืองเรามาดูกันว่าคนที่เลือกต้นนี้เนาะพรสวรรค์ที่คุณมีในตัวคุณเนี่ยทั้งที่คุณรู้หรือว่าคุณอาจจะเก็บซ่อนแล้วคุณยังไม่ได้เอาออกมาใช้เนี่ยมีอะไรนะเรามาเริ่มกันจากไพ่ tarot ค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะสามเหรียญ Justice ค่ะอัศวินถือถ้วยหกถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยไพ่ถ้วยเยอะมากเลยมีถ้วยถึงสามอันเลยเปิ้ลคิดว่าคุณเป็นคนละมุนละไมอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีนะแปลว่าคุณอะเป็นคนที่เข้าเข้ากับผู้คนได้ง่ายอ่ะพรสวรรค์ของคุณอันแรกที่เปิ้ลเห็นจากจากไพ่ถ้วยทั้งหมดเลยนะคือคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบรักครอบครัวเป็นคนที่เหมือนแบบรักเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านนู่นนี่นั่นเนอะแปลว่าใครอยู่กับคุณก็จะมีความละมุนละไมค่ะแล้วคุณก็เข้ากับคนต่างๆได้ง่ายเนอะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เหมือนแบบ มนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะ เออ ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณดูมีเสน่ห์ดูน่าคุยด้วย เพราะคุณดูอ่อนโยนละมุนละไมอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ คือบางทีอ่ะ ถ้าถึงแม้ว่าเราอาจจะดูเป็นคนที่หน้าตาเคร่งขรึมดูหน้าดุหรือใดๆก็ตามนะ แต่ว่าพอได้คุยด้วยแล้วจะรู้สึกว่ามีเสน่ห์ เออ มันเหมือนเราเป็นคนแบบมี charisma เหรอ เป็นคนที่คุยด้วยแล้วดึงดูดจังเลย ทำให้มีคนแบบอยากจะมาเริ่มต้นเข้าหาพูดคุยกับคุณใหม่ๆได้ ไพ่หนึ่งถ้วยเลยเป็นไพ่ของการที่ทำให้คุณมีโชคในด้านการเหมือนแบบ connect กับผู้คนก็ได้นะคะ สามเหรียญด้วยนะ เหมือนอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็มีคนเหมือนใหม่ๆอยากจะเข้ามาเรียนรู้ทำความรู้จักกับคุณเยอะๆแบบนี้ก็ได้ ทำให้คุณเป็นคนที่มี connection ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันจะสร้าง connection ในเรื่องต่างๆให้กับคุณได้เนอะ ทำให้มันมีสามเหรียญเนอะ แปลว่าคุณก็จะมีเพื่อนอยู่แบบหลายๆวงการนึกออกไหมหลายๆ connection หลายๆวง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนนะ คุณก็จะสามารถรู้ว่าตัวเองจะต้องไปหาเพื่อนฝูงคนไหนได้อะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็ ค่อนข้างดีเลย แปลว่าคุณจะสามารถ keep connection ที่มีอยู่ในทางที่ดีด้วยในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อนฝูงค่อนข้างรักคุณด้วยนะ ดูดูดูแบบนี้แล้ว รวมถึงสามเหรียญเนี่ยหมายถึงการที่เวลาเราพูดอะไรไปก็มีความน่าเชื่อถือด้วย แปลว่าถ้าเกิดคุณขายของนะ หรือว่าคุณเป็นแบบเซลล์เป็นอะไรแบบนี้ที่ต้องพูดพูดอะไรที่มันดูน่าเชื่อถือแล้วให้มีลูกค้ามาซื้อของกับคุณอ่ะ ค่อนข้างดี แปลว่าถ้าคุณค้าขายหรือทำงานเซลล์หรืออะไรแบบเนี้ยโดดเด่นมากเลยนะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดคุณทำงานประจำที่ต้องทำงานกับแบบคนเยอะๆอะไรแบบนี้ การที่คุณโชว์ไอเดียหรือคุณพูดอะไรไป ก็จะมีคนเชื่อคุณ เพราะดูน่าเชื่อถือด้วย แถมมี justice อีก ความน่าเชื่อถือของคุณอะมาจากการที่คุณดูเป็นคนยุติธรรมเนอะ เป็นคนแบบพูดตรงๆ เป็นคนไม่อ้อมค้อม เป็นคนละมุนละไมด้วยถูกไหม คือเราไม่ได้พูดจาผงผางนะ เนี่ยพอมันมีไพ่ถ้วยเยอะแปลว่าคุณดูมีเสน่ห์ คุณพูดจาดี คุณเข้าอกเข้าใจ และคุณก็มีความยุติธรรมด้วย แปลว่าพอเวลาคุณพูดอะไรมันก็เลยดูน่าเชื่อถือไง เพราะฉะนั้นการที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องแบบพูดคุยกับลูกค้าหาเงินหาลูกค้าขายของอะไรเงี้ย ค่อนข้างโดดเด่น แปลว่าถ้าตอนนี้นะ คุณยังคิดๆอยู่ว่าคุณจะทำอะไรดี บอกเลยขายของดีค่ะ ไปเป็นทรงเป็นเซลล์อย่างเงี้ยดีเนาะ เพราะจะมีคนเชื่อถือ หรือทำงานราชการก็ได้เนี่ยมันมี justice ขึ้นมา แปลว่าคุณมีความยุติธรรมใช่ไหม คุณก็จะดูเหมือนแบบเหมาะกับงานราชการ เหมาะกับงานที่ต้องตัดสินใจ อ่า ถ้าทำงานเอกชนนะ คุณก็จะเป็นเหมือนอยู่ในแผนกที่เกี่ยวข้องกับเหมือนพวกวิเคราะห์ พวกแบบความคิดกลยุทธ์อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ ค่อนข้างจะเหมาะกับคุณเลยเนาะ หรือว่าเนี่ยมีไพ่ถ้วยหนึ่งถ้วยเนาะ บางคนอาจจะชอบกินก็ได้นะ พรสวรรค์ของคุณคือ เอ่อ เป็นนักชิม <laughs> เป็นนักกิน มีความสามารถในการกินค่ะ เรารู้ว่าเราชอบกินอะไรและ enjoy eating อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็ ถ้าคุณชอบกินอ่ะ คุณก็อาจจะเก่งในเรื่องการทำอาหาร ทำกับข้าว ทำขนม หรือว่าเป็นนักชิมแบบเนี้ย ก็สามารถทำได้นะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่ connect กับผู้คนอ่ะคุณสามารถทำได้ดีเลย เพราะหนึ่งคุณมีความเข้าใจ คุณมีความเข้าใจผู้คน แล้วก็มีความอ่อนโยนเนอะ แล้วก็เหมือนแบบมีความยุติธรรมด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะพูดจามีหลักการน่าเชื่อถือดูดีอะไรแบบนี้ ได้ค่อนข้างดีเลย เออทำได้หลายอย่างเหมือนกันเนอะ คนที่ที่เอ่อเลือกกระบองเพชรต้นนี้เนอะ ละมุนละไมมากค่ะ ต่อมาเรามาเปิดไพ่ Oracle ให้บ้างค่ะ เป็นไพ่ Life Purpose นะเปิ้ลอยากรู้ว่าพรสวรรค์ของคุณที่มีเนี่ยมีอะไรอีกนะ มาเพิ่มเติมกัน ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Animals อันนี้เหมือนกองแรกเลยอะแปลว่าคุณอาจจะเป็นคนรักสัตว์ก็ได้นะ คุณอาจจะ connect กับสัตว์ต่างๆได้เนอะเหมือนแบบเราอาจจะชอบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรแบบนี้เนอะรักสัตว์แล้วเราอาจจะสามารถเหมือนแบบสอนให้เขาทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ย เหมือนเราสามารถเข้าใจสัตว์ได้ดีอะไรเงี้ย ด้วยความว่าคุณเป็นคนละมุนละไมอะเนาะ เป็นไพ่ถ้วยเยอะเนี่ย คุณก็เลยอาจจะมีความสามารถด้านนี้ด้วย เออ เนี่ย เป็นพรสวรรค์ของคุณค่ะ connect กับสัตว์ได้เนาะ คุณมีความเข้าใจแบบสัตว์ต่างๆ แปลว่าทั้งทั้งคนแล้วก็ทั้งสัตว์ด้วย ต่อมา builder ค่ะ อันนี้เหมือนกองสองเหมือนกองสามเป็น combination ของกองหนึ่งกองสองไงไม่รู้นะ builder คือการเป็นผู้สร้างค่ะ แปลว่าคุณจะสามารถสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาบนโลกนี้ได้นะ คืออย่างเงี้ยมีไพ่หนึ่งถ้วยใช่ไหม คุณอาจจะได้ connection มีคนรู้จักคุณเยอะแยะ แล้วคุณสามารถสร้างสรรค์ผลงานหรือมีไอเดียอะไรดีๆ จากการที่คุณมี connection กับเพื่อนฝูงสังคมก็ได้ อาจจะมีคนชวนคุณไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะ แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นทางสร้างสรรค์ก็ได้นะ อืม เพราะมันก็เลยมี builder ค่ะ ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนเริ่มต้นโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆเนาะ เพราะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของความคิดสร้างสรรค์ด้วยจินตนาการอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นศิลปินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสร้างสรรค์ผลงานไอเดียต่างๆ ได้ในเชิงศิลปะ ดนตรี ของกินอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเหมือนสร้างสรรค์ผลงานมีอะไรนะ เมนูใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือประดิษฐ์ทำนู่นทำนี่ขึ้นมาเป็นไอเดียเนอะเป็นแบบศิลปะอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถขายผลงานได้นะ เออเปิ้ลคิดว่าค่อนข้างดี ใบสุดท้ายค่ะ time to decide นะคะ เป็นไพ่ของการถึงเวลาตัดสินใจค่ะ เปิ้ลคิดว่าเนี่ยมันขึ้นกับ justice นะ สอดคล้องกันเหมือนกัน คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมจริงๆ เป็นคนเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคุณอ่ะคือการตัดสินใจค่ะ แปลว่าบางทีเราอาจจะอยู่ในอยู่ในจุดที่เหมาะที่จะตัดสินใจในเรื่องต่างๆ อาจจะเป็นผู้นำที่ดีเนาะ เพราะไพ่ justice เนี่ยก็เป็นไพ่ของการเป็นผู้นำ เป็นคนนั่งบัลลังก์เหมือนกันเนาะ คุณอาจจะเหมาะกับการเป็นผู้นำ คอยนำผู้คนต่างๆเนาะ แล้วเวลาใครมีปัญหาอะไร คุณอาจจะต้องเป็นคนลงดาบ เป็นคนตัดสินใจ เป็นคนที่เหมือนแบบเด็ดขาดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสามารถของคุณหรือพรสวรรค์ของคุณคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างยุติธรรม เด็ดขาด แล้วก็ถูกต้องอะไรแบบนี้เนาะ อืม ค่อนข้างมีทิศทางที่ดีเลย คุณลองเอาไปปรับใช้ค่ะว่าจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนก็มาคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ